มีอยู่5 ตัว
รับจ้างมื้อละ500กูบ่มาเอา
มีอยู่5 ตัว
เร็วเร็วเร็ว ไม่ยังเพียงมึง โอ้แข็งแน่นี่มึงเบิ่งแม่ เฮ้ยสิทำได้อยู่ ซีมซีม แข็งกว่านี่ หน้าแข็งปรับหน้าไปเลย หน้ามันแข็งครับ
อย่าลืมถ่ายรูปทาง สตอรี่ตัวเองลูกมีหนึ่งในรอบ6 ปีนะครับที่เราดำนา เอาแบ่งกันลูกแบ่งกันได้นะพออยู่ พอกันอยู่แล้วแบ่งกันไปแบ่งกันไป ถ้าเราเอามา300 กว่ามัดต้องพอ เพราะว่าเราไปถอนกล้ามาสีละ80 มัด4 สีก็83 8 4 3 2 320 มัด แต่ก่อนเราใช้แค่200 ลูกเก็บ กล้ามา เอาแล้วออกมาลูกน้องมาหนึ่งออกมาที่หัวเขาดำมาที่ลูกออกมาเลย น้องมาหนึ่งตัวนี้ลูกยังไม่ดำที่มาหนึ่งได้
เดินเบาๆเดินเบาๆ ไปเลย
เอากล้าที่เหลือเก็บมาของลูกกล้าที่เหลือเก็บมาจับกันที่ต่อลูก เอาสีเขียวดำนี้ต่อลูกสีเขียวดำนี้ต่อที่กล้าที่เหลือเก็บมาต่อให้เสร็จ มันห่างเกินไปลูกแบบช่วงล่างมันห่างเกินไปนะครับ พี่จัดการครับแข่งขันชักเกยอร์20 คนรายงานตัวครับ สีแรกแดงกับฟ้าแข่งกันก่อนครับแดงกับฟ้าชักเกยอร์ครับ ออโต้อยู่ไหนออโต้แฟนคลับอยากให้ลงน้ำ
อยู่นี่ครับอยู่นี่